ผู้ชายมาให้คุณด้วย
เออ เออให้ผิดช่วงแล้วล่ะ
เพียงแต่คุณต้องถามคนนิดนึงว่าเขาเต็มใจหรือเปล่า
ถามเขาเต็มใจไหมคะอ๋อพยักหน้าหงึกงักเลย
ไม่ <laughs> เขาพยักหน้าทางซ้ายและขวานะฮะ
<laughs> โบกมือว่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดของหนึ่งในแชมป์ของ True Academy Fantasia Season ที่ 4 นะครับ
ว้าว
ณัฐศักดาธรจะมาเปิดเผยองศาร้อนฉ่าที่
ค่ะ
361 ของเขา
เอ้ย
กับการทำงานในอัลบั้มล่าสุด
นัดมีนัดกับเรา
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งได้เจอกับเจ้าตัวแน่นอนครับ
อืม ค่ะ
Apple Cider ผสม Forest Honey เออน้องคะ น้ำผึ้งป่าเดือน 5 นี่มันช่วยอะไรอะคะ แล้ว Apple Cider นะคะ คือมันเหมือน Apple ไหม แล้วมันปรับสมดุลยังไงอะคะ คือพี่ confused มาก
ยังมีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องคุณค่าของ Apple Cider ลองค้นคว้าด้วยตัวคุณเองที่ขวด Healthy Made วันนี้เวลามาร์เก็ตสยามพารากอนและฟู้ดแลนด์ น้ำ Apple Cider Organic พร้อมดื่ม ผสมน้ำผึ้งป่าเดือน 5 เลือกมีสุขภาพดี เริ่มวันนี้กับผลิตภัณฑ์ Healthy Made
Every day, every hour is just green news.
โดย Healthy Made น้ำ Apple Cider Organics พร้อมดื่มผสมน้ำผึ้งป่าเดือน 5 เลือกมีสุขภาพดี เริ่มวันนี้กับผลิตภัณฑ์ Healthy Made
Green Wave 106.5 FM.
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกันที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอครั้งสุดท้าย ที่จะมองตาของเธอได้มายืนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอจะมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวายได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอจะมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวายได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
นา ที่เงียบงันนะครับกับผู้ชายคนนี้แหละครับนั่งยิ้มหน้าใสอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับ
เย่เป็นเพลงที่ดังมากนะแล้วก็นัทมีแฟนคลับที่น่ารักจริงๆเพราะว่า
วันนี้ต้องขอบคุณแทนแฟนคลับด้วยก่อนเลย
ทุกครั้งที่เปิดเพลงนัทจะต้องมีข้อความส่งเข้ามาขอบคุณ
ขอบคุณนะ แต่ว่าเขาฟังอยู่จริง
จริงตลอดเวลานะฮะอ่ะก็นี่คืออีกหนึ่งซิงเกิลซึ่งตัวพี่อั๋นเองชอบแล้วพี่เคยบอกนัทด้วยเฮ้ยนัทพี่ชอบเพลงนี้
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันไม่ได้ถึงซิงเกิลนี้นะครับรวมถึงไม่ได้พูดถึงซิงเกิลไหนเป็นพิเศษด้วยแต่เราจะพูดถึงอัลบั้มนี้
ชุดใหม่วางแผงวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้ว
นะฮะโชว์กล้ามตลอดเลยนะฮะอัลบั้มชุดนี้นะฮะ
โอ้ ย นิดนึง
โชว์ซิกแพคตั้งแต่หน้าปกยันข้างในทุกหน้าเลย
โอ้ยข้างในที่มันใส่เสื้อผ้าก็มีเยอะอยู่นะครับ <laughs> อย่าเข้าใจผิดเด็กๆซื้อได้นะครับ
ครับตกลงนี่เป็นอัลบั้มเพลงหรือเปล่า
อัลบั้มใหญ่
อันไหนเล่าให้ฟังซิเป็น
แต่ว่ามันใหญ่ แพ็กเกจจะค่อนข้างใหญ่นะครับอัลบั้มชุดนี้มีชื่อว่า361องศาณศักดาทรนะครับก็จะเป็นอัลบั้มเดี่ยว แบบเต็มๆชุด2ของนัทครับแล้วก็ ข้างในเนี่ยความพิเศษมันจะมีนอกจากเพลงใหม่มันจะมีเป็น photo notebook 170หน้าครับ
ครับ
ที่แบบรวมรูปของนัทแล้วก็ข้อความที่นัทเขียนเองในมุมต่างๆในชีวิตอะไรเงี้ยไว้
ครับแล้วก็มีรูปสวยๆซึ่งถ่ายสวยจริงๆนะ
มีรูป ถ่ายสวยมากครับถ่ายโดยพี่ติ๋มเป็นแบบว่าตากล้อง มืออันดับต้นๆของประเทศเราเหมือนกันนะครับเก่งมากคนนี้ถ่ายให้ดูดีเกินจริงทุกรูปเลย
ครับ ซึ่ง โอ้ไม่ตัวจริงก็ดูดีแต่ว่าคนละแนวไงคนละแนวอย่างในนี้ก็จะบอกว่าดูออกแบบเป็นแนวแฟชั่นนิดนึง
ใช่ใช่ครับมันจะออกแนวแฟชั่นมีแบบว่าทุกมุมทั้งมุมน่ารักมุม
ใช่ไหมฮะ ซึ่งหากว่า
dark dark มุมนี้
ในชีวิตจริงเราเดินแล้วเราโพสแบบนี้ทำหน้าแบบนี้ตลอดเวลาพี่ว่าก็คงจะน่ากลัวอยู่
ก็ ไม่ขนาดนั้น
อ่ะ361องศาอัลบั้มชุดนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่า
ครับ
ขนาดของอัลบั้มเนี่ยฮะมันจะเรียกว่าเป็น box set เลยก็ได้มันเป็น
ใช่ใช่มันเหมือน
box set ที่
box set
เกือบจะเท่า magazine เล่มหนึ่งเลยอ่ะ
กลัวคนไม่เห็นครับพี่อ่าน
ใช่ไหม
เข้าไปในร้านต้องเห็นนะ
ครับมันมีที่มาที่ไปยังไงถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้และกลายมาเป็น361 องศา
ก็คือพออัลบั้มที่2อะครับเราอยากจะให้เป็นอัลบั้มที่คนได้สัมผัสตัวตนของนัทมากขึ้นได้รู้จักนัทมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเป็นอัลบั้มที่ทำให้เขาได้เห็นมากกว่า360องศาที่เคยเห็นก็เลยเป็นที่มาของชื่อ361องศา
อือฮึ
แล้วทีนี้เราก็มาคิดว่าแล้วมันน่าจะมีความพิเศษอะไรอีกสักอย่างนอกจากเพลงอะไรเงี้ยเพราะสมัยนี้เนี่ย <laughs> ขายแต่เพลงคนไม่ค่อยซื้อกัน <laughs> นี่พูดตรงๆ
จริง
คือเราก็ต้องทำอะไรพิเศษเพื่อคนที่เขาพร้อมที่จะแบบว่าอ่ะ เสียตังค์มาแบบว่าสนับสนุนผลงานของเราด้วยเงี้ยครับก็เลยทำเป็นเนี่ยครับเป็น
อืม
photo notebook ขึ้นมาซึ่งมันเป็น
ครับ
ก็เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่คนเอาไปเขียนได้จริงแล้วก็มีรูปมีมุมมองอะไรที่มาแชร์กันด้วยครับ
อืม ครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือจะบอกว่าทำ box set ขึ้นมาเพื่อทำให้คนที่คิดจะทำของปลอมขึ้นมาขายเห็นแล้วเหนื่อยใจในการที่จะทำเลียนแบบ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริงๆไม่มีทางจริงครับ
คือไม่มีทางเลยที่จะทำขึ้นมาเป็นเล่มหรือแบบรูปหรือคุณภาพในการพิมพ์แบบนี้
อืม
นะครับอ่ะแต่ว่านั่นไม่ใช่เหตุผลหลักหรอกฮะ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงอัลบั้มนี้กันด้วยว่า
ครับ
มันมีเพลงอะไรอยู่บ้างเห็นบอกว่ามีเพลงทั้งหมด8เพลงด้วยกันของอัลบั้มนี้
8 track ครับซึ่งก็จะมีไม่มีพรุ่งนี้นะที่งานจากอัลบั้ม The Winners Project ด้วยเอามารวมไว้ในอัลบั้มนี้ด้วยแล้วก็ซิงเกิลที่ผ่านมาคือมีซิงเกิลแรกจากอัลบั้มนี้คือดับไฟด้วยน้ำมันที่ได้ฟังกันไปแล้วแล้วก็
ครับ อืม
ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปก็เป็นอีกซิงเกิลคิดถึงดังๆที่ featuring น้องแก้วซาซ่าครับผมแล้วก็จะมีอีก3เพลงก็
อืม ครับ
ชื่อหนึ่งคำที่รอผู้ร้ายฉันอยู่ทั้งคนแล้วก็พิเศษอีกอันก็เป็น bonus track ก็จะเป็นไม่มีพรุ่งนี้
เป็น acoustic version
เวอร์ชันอะคูสติกคือซึ่งเป็นเวอร์ชันที่แบบซึ้งมากครับมันแบบว่าดนตรีมันยิ่งบาดใจกว่าเดิมอ่ะ
อืม ครับผมแล้วอัลบั้มชุดนี้เป็นไงบ้างถ้าเทียบจากระยะเวลาที่ผ่านมากับงานดนตรีหรืองานอื่นๆที่นัทได้ทำมาเยอะแยะครั้งนี้เราได้ลงมาในส่วนของ production เพิ่มขึ้นมาก
มากครับมากนะคือนัทกล้าพูดว่าอันนี้เป็นผลงานใน4 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นผลงานที่นัทภูมิใจที่สุดจริงๆเพราะว่านัทแบบว่าลงไปมีส่วนร่วมแทบจะทุกขั้นตอนเลยจริงๆอะครับในอัลบั้มเนี้ยตั้งแต่คือแต่งทำนองใน7เพลงก็คือแต่งทำนอง5เพลงละ
อืม อืม
คือแต่งเองแล้วก็ ในส่วนเนื้อร้องก็คือนั่งประชุมกับทีมเพลงทุกเพลงอะครับมานั่งดูว่าถ้าเนื้อร้องไม่โอเคเราก็ขอเปลี่ยนว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนหรือบางเพลงเราก็ออกไอเดียไปก่อนว่าเราอยากได้เนื้อหาประมาณเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลงคิดถึงดังๆหรือเพลงผู้ร้ายอะไรเงี้ยครับก็จะออกเป็นคอนเซปต์ไปก่อนแล้วเขาก็จะเขียนมาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ
พอทำเพลงได้เนื้อได้ทำนองมาก็ จะมีการบอกว่าส่ง reference ดนตรีที่ชอบว่าอยากให้เพลงนี้มีกลิ่นไอแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือแบบทุกอย่างจริงๆแล้วก็ร้องคอรัสร้องอะไรเงี้ยครับเยอะมาก
โอ้ทำเองหมดเลย
<laughs> เยอะมากแต่ก็คือต้องขอบคุณพี่เต๋าอะครับพาราดอนเพลงสิริที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ให้โอกาสตรงนี้ด้วยครับ
ครับ อ๋อพี่เต๋าเป็นโปรดิวเซอร์เหรอ
ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคอ๋อที่ตอนนั้นบอกว่าคนใกล้ๆกันทั้งนั้น
เนี่ยแหละพี่เต๋าครูเต๋าพาราดอนเป็นครูเป็นเหมือนครูพี่ชายเป็นทุกอย่างเลยครับพี่เต๋า
โอเค ตอนนี้ก็ยังเป็นครูอยู่ในบ้าน AF ปีนี้พี่เต๋าใช่ไหมฮะโอเคครับผมอ่ะมาพูดถึงอีกหนึ่งซิงเกิลไปพร้อมๆกันด้วยก็แล้วกันสำหรับ
ใช่ครับ <laughs> ใช่
คิดถึงดังๆเดี๋ยวจะแอบเปิดให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะฮะเป็นการ
ครับ
featuring กันกับแก้วซาซ่าด้วยมาเจอกันกับแก้วซาซ่าได้ยังไงฮะ
อ่าใช่แล้ว มาเจอกันได้ยังไงคือก็เพลงนี้นะพอนัทแต่งทำนองขึ้นมาครับนัทอยากมันมีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องรับส่งกับใครสักคนหรือว่าถ้าคนคนนั้นไม่อยู่เราอยากจะเอาไปร้องรับส่งกับคนดูอะไรเงี้ยให้มันเป็นท่อนแบบว่า
อืม
ร้องต่อกันไปต่อกันมา
อืม
แล้วก็เลยมานึกถึงแบบว่านักร้องผู้หญิงที่เราชอบนึกถึงเสียงอะไรเงี้ยครับก็เลยนึกถึงวงซาซ่าที่แบบคือนัทก็เป็นแฟนเพลงซาซ่ามาตั้งแต่อัลบั้มแรกนะ
อืม
<laughs> พี่ทุกอัลบั้ม
อ๋อเหรอเนี่ยแหละ
เฮ้ยอัลบั้มแรกนี้เพลงนี้
นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ครับแล้วเผอิญก็รู้จักกับน้ำหวานอยู่แล้วเคยร่วมงานกัน
ครับ
และพี่เต๋าเองเนี่ยก็เคยทำเพลงให้ซาซ่าเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเนี่ยพอนั่งคิดๆกันประชุมกับทีมเพลงพี่เต๋าเขาก็คิดว่าเอ้ยแก้วก็น่าจะเหมาะอะไรเงี้ยก็เลยติดต่อไปที่แก้วว่า
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าก็เหมาะจริงๆอะครับเพราะว่าเสียงน้องแก้วเขาจะเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์อะเป็นเสียงที่มีความน่ารักปนความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมันก็เหมือนตัวเขานะเขาสวยน่ารักแล้วเขาก็เซ็กซี่ด้วยเขาเป็นแบบ
เออเหมือนเขาเหมือนตัวเขาเลยจริง
combination รวมๆของหลายๆอย่างตรงนี้
ๆใช่ครับ
ครับ
ก็มาเป็นอะไรที่ลงตัวในเพลงนี้ครับ
ครับผมอ่ะก็เดี๋ยวจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังนะครับสำหรับคิดถึงดังๆนะครับถือว่าเป็นซิงเกิลล่าสุดอีกหนึ่งซิงเกิลจากอัลบั้มล่าสุดนี้ด้วยให้นัทพูดถึงความพิเศษของอัลบั้มแล้วก็ได้ฝากอะไรกับคุณผู้ฟังแล้วก็แน่นอนที่สุดตอนนี้ต้องมีแฟนคลับนั่งฟังเอาหูแนบลำโพงอยู่แน่นอนด้วย
ก็วันนี้อัลบั้มชุดใหม่วางแผงแล้วนะครับใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงหรือติดตามผลงานของนัทเนี่ยขอแนะนำจริงๆเป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดมากๆเพราะนัททุ่มเทกับมันมากๆคือทุ่มเทจนป่วยเอาอย่างนี้แล้วกันทุ่มเทจนป่วย <laughs> เป็นเบลซอซี่หยุดงานไป1
อ๋อ
เดือนเลยครับหยุดทำงานหนัก
อ๋อใช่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 
ก็เพราะอัลบั้มนี้แหละครับแล้วก็
เดี๋ยวนะผมขอเบรกเรื่องงานแป๊บหนึ่ง เมื่อสักครู่กำลังจะคุยกับนัทแต่บอกเดี๋ยวคุยหน้าไมค์เลยเพราะว่ามันมีข่าวมาว่านัทป่วย
ใช่ครับตอนนั้นเป็น
ป่วยก็คือป่วยที่แบบ
Bell's palsy ครับที่ซีก
เขาเรียกว่าไงนะ
Bell's palsy ครับที่ซีกหน้าหนึ่งมันขยับไม่ได้
Bell's palsy เหรอ Bell มี S ไหม
มี BELL'S
อ๋อ Bell's palsy อ่าฮะ
ครับ ใช่ ก็เนี่ยแหละครับแล้วก็หยุด
คือหน้าเอียงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยแหละ
ครึ่งหน้าซีกขวาขยับไม่ได้ครับ ขยับไม่ได้ก็คือนัดต้องเข้าไปทำกายภาพบำบัดฝังเข็มที่โรงพยาบาลเป็นเวลา1
อืม
เดือนอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมันก็เป็นแบบดีดนิ้ว5
หยุดงานไปเลย อยู่ดีมันก็เป็นขึ้นมา
4 3 2 1กว่าเป็นอย่างนี้เหรอ
มันเป็นข้ามคืนเลยครับคือตื่นมามันมีความรู้สึกแบบว่าปวดท้ายทอยแล้วก็เริ่มรับรู้รสไม่ได้แล้วพออาบน้ำเนี่ยน้ำเข้าตาทั้งที่เราหลับตาแล้วก็คือปรากฏว่าไอ้กล้ามเนื้อตรงตาเนี่ยมัน
อืม ค้างไปละ
ไม่มีแรงที่จะปิดให้สนิทไง
อือฮะ
เพราะมันอ่อนแรงมากแล้วก็ยิ้มก็คือแบบเบี้ยวไปข้างนึงเลยอ่ะเพราะข้างนึงมันไม่ขึ้น
เกิดจาก
เกิดจากการพักผ่อนน้อยครับแล้วก็มีอาการเครียดคือนัดก็ไม่ได้รู้สึกว่านัดเครียดนะแต่ว่า
อืม อือฮึ
มันอาจจะแบบสะสมมาอะไรเงี้ยครับ
อืมอู้คือตัว
แล้วอยู่ดีไวรัสก็เล่นงานเราเลย
มันเกิดจากไวรัส
ใช่ครับมันสาเหตุคือไวรัสแต่ว่ามันจะเล่นงานเราในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ
อืมแล้ววิธีการรักษาสั้นๆได้ไหมรู้ไว้นิดนึง
ต้องระวังนะครับ คือวิธีการรักษาคือถ้าเริ่มมีอาการน่ะรีบไปเลยครับไปที่โรงพยาบาลก่อนคือยิ่งไปเร็วเท่าไหร่มันจะยิ่งหายเร็วเพราะมัน
อืม ครับ
อย่างนั้นเนี่ยไปตามเป็นประมาณ 60% ละ
อืม
ก็มันจะมีทั้งกินยานี่ยาเยอะมากนะครับยาฆ่าเชื้อไวรัสยาสเตียรอยด์
อืม
ยาบำรุงประสาทอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเข้าไปทำกายภาพที่โรงพยาบาลกายภาพก็จะมีแบบทำหมอนความร้อนอัลตราซาวด์ทำเอ็กซ์ไซส์เหมือนคนหัดเดินเราก็ต้องมาหัดขยับหน้าใหม่อะไรเงี้ย
ครับ อืม
<laughs> อย่างนั้นน่ะ
ครับผมแต่ตอนนี้ปกติแล้วนะฮะ
ตอนนี้ปกติครับยิ้มสดใสเหมือนเดิมครับ
อันนี้ยืนยันนะครับ กลับมา สมมาตรแล้ว
<laughs> ครับผม
ครับสองข้างนะฮะอ่ะก็ทำงานหนักจริงๆเพื่ออัลบั้มชุดนี้แต่ว่าก็เป็นอัลบั้มที่เขาภูมิใจเอาให้ฝากต่อ
ครับก็ฝากอัลบั้มชุดนี้ไปด้วยนะครับวางแผงวันนี้ก็ ลองฟังกันดูครับแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ที่เดี๋ยวได้ฟังกันคิดถึงดังๆซิงเกิลนี้พูดถึงว่าถ้าใครคิดถึงกันก็อย่าเก็บความรู้สึกไว้เงียบๆบอกกันดังๆดีกว่าจะได้รับความรู้สึกดีๆไปเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ติดตามความเคลื่อนไหวรวมทั้งดาวน์โหลดได้ผ่านทางไหนบ้างเชิญครับ
ถ้าความเคลื่อนไหวก็ Facebook ก็ได้นะครับ facebook.com/nat.sakdathorn เลยครับหรือไม่ Twitter ก็คือนัทศักดาทรตรงตัวเลยครับผม
ครับ NAT แล้วก็ศักดาธร TORN อย่างนี้เลย
NAT ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมดาวน์โหลดล่ะ
ดาวน์โหลดบอกได้ครับไม่ติดแล้ว
ไม่เป็นไรเอาเลย
ดาวน์โหลดที่ www.truemusic.com ครับแต่ถ้าเป็นเพลงในอัลบั้มนี้อาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผมกำลังเอาลงอยู่นะฮะ
ใช่ครับผม
ครับอ่ะก็เป็นกำลังใจกันได้ส่วนตอนนี้ก็ฟังเพลงนี้กันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคงมีซิงเกิลอื่นๆทยอยออกมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวพี่อันจะเปิดอันนี้ละกันนะคิดถึงดังๆ
แน่นอนครับ
featuring กับแก้วซาซานะครับลองฟังกันดูครับซิงเกิลล่าสุดจากนัทศักดาธรนะครับขอบคุณนัทด้วยนะครับวันนี้แวะมาเจอกันทีไรก็